รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ภาคการเกษตรนับว่ามีความสำคัญต่อเศรษฐกิจและสังคมของประเทศอย่างมาก สามารถสร้างรายได้ในระบบเศรษฐกิจ แต่เกษตรกรกลับไม่สามารถสร้างรายได้ให้ตนเองได้มากเท่าที่ควร โดยเหตุที่เกษตรกรส่วนใหญ่ของเรายังคงทำการผลิตแบบเดิมๆ โดยเฉพาะการปลูกพืชเชิงเดี่ยว ซึ่งจากการศึกษาพบว่าให้ผลผลิตต่ำแต่มีความเสี่ยงสูง ที่สำคัญนะคะ เกษตรกรต้องแบกรับต้นทุนการเกษตรที่สูงขึ้น จากผลตอบแทนต่ำนำไปสู่หนี้สินที่เพิ่มมากขึ้น แล้วเกษตรกรจะต้องปรับตัวอย่างไร ถึงจะพลิกโฉมภาคการเกษตรไทย สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลกระทบโดยตรง ต่อภาคการเกษตรในบ้านเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันในตลาดโลกที่เพิ่มสูงขึ้น หรือการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ เราไปฟังมุมมองในเรื่องนี้นะคะ จากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รัฐพิชยางกูล อาจารย์ภาควิชาชีวเคมี คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผู้รับพระราชทานทุน มูลนิธิอนันทมหิดลแผนกวิทยาศาสตร์ ปี 2531 กันค่ะ
ถ้ามองในแง่ของทรัพยากรธรรมชาตินะครับในประเทศไทยเรามีเหลือเฟือนะครับอาหารเราเนี่ยเราผลิตเกินใช้งาน นะครับเราผลิตเกินใช้อ้อยน้ำตาลเราผลิตหมื่นล้านมั้งไม่รู้ผมจำไม่ได้นะครับเราใช้ 10% เองนะฮะใช้ในประเทศ 10% ส่งออก 90% นะฮะเนื้อไก่เนื้อหมูข้าวต่างๆเนี่ยเราส่งออกหมดนะครับทีนี้มันไปติดตรงที่ว่า พอเริ่มเกิดสงครามในประเทศไทยเราไม่ได้ใช้เฉพาะอาหารนะครับเราใช้หลายๆอย่างด้วยนะครับทีนี้ถ้าไปดูสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับการเกษตร เครื่องมือเกษตรนะครับปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ตอนนี้น่าเป็นเรื่องที่น่าวิตกกังวลนะครับแม้กระทั่งเมล็ดพันธุ์นะฮะพันธุ์สัตว์พันธุ์พืชต่างๆเนี่ย นะครับเราก็เริ่มขยับออกจากพันธุ์พื้นเมือง ไปใช้พันธุ์ บางทีที่ไม่ใช่พันธุ์บ้านเรานะครับหรือไม่ก็เคยมีความหลากหลายของสายพันธุ์ก็เหลือเพียงไม่กี่สายพันธุ์นะครับเพื่อที่จะตอบสนองต่อตลาดต่างประเทศเป็นหลักนะครับ ทีนี้เนี่ยไอ้ตรงนี้ที่ทำให้บ้านเราดูเหมือนจะมีผลกระทบ นะครับทางด้านการเกษตรหรือการผลิตอาหารไปด้วย จริงๆบ้านเราไม่ควรจะขาดอาหารเลยนะครับแต่ประเด็นก็คือว่าพอไม่มีน้ำมันใช่ไหมครับแต่เดิม เราก็ใช้สัตว์ใช้แรงงานสัตว์นะครับ หรือว่าอาจจะ ใช้แรงงานคนนะฮะก็ช่วยกันถึงบ้านก็ลงแขกเกี่ยวข้าวทำอะไรกันอย่างเงี้ยนะครับ ประชากรในภาคการเกษตรเมื่อก่อนก็ใช้แรงงานเยอะ ปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนไปใช้เครื่องทุ่นแรงเปลี่ยนไปใช้เครื่องยนต์กลไกต่างๆก็พยายามที่จะ modernize ทำให้เจริญขึ้นนะครับเอาเป็นว่า ทำให้ทันสมัยทันสมัยดีไม่ดีเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งเพิ่มกำลังการผลิตนะครับทีนี้พอไปอาศัยปัจจัยพื้นฐานเหล่านั้นเนี่ย พอน้ำมันเริ่มไม่มานะครับนะพอมีปัญหาสงครามมีปัญหาพลังงานมีปัญหาอะไรมันก็เลยส่งผลกระทบมาที่ภาคการเกษตรด้วย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เกษตรกรไม่ลำบากนะครับคนไทยจริงๆเอาจริงๆจะไม่ลำบากเลยเรามีเนื้อสัตว์มากเพียงพอมีทุกอย่างมากเพียงพอนะครับเพียงแต่หลายๆอย่างอีกแหละนะครับมันก็มาจากต่างประเทศอันหนึ่งก็ต้องสร้างความสามารถของตัวเองก่อนฮะอันนี้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนี่ยท่านก็พยายามนะครับทำให้คนไทยเนี่ย รู้จักความพอเพียงพอเพียงคือต้องพอก่อน พอหมายความว่าเราควรต้องทำอะไรได้เองด้วย นะครับอย่างเช่นการเกษตรถ้าไม่มี เครื่องยนต์ไกลทำได้ไหม นะฮะไม่มีเครื่องยนต์ต่างประเทศเราทำได้ไหมนะครับเราก็ต้องทำได้ทำยังไงนะครับ อะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะครับรู้จักพึ่งพาตัวเองให้ได้ปัจจุบันเนี่ยมีคนเริ่มพูดถึงลักษณะการเพาะปลูกเยอะนะครับว่าควรจะต้องมีการเปลี่ยนจากพืชเชิงเดี่ยวเป็นผสมผสานนะครับมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย นะครับข้อดีก็คือว่าเกษตรกรดีแน่ๆ นะครับยาฆ่าแมลงใช้น้อยลงพืชก็จะโตดีขึ้นนะครับ ผลผลิตมีให้เก็บตลอดทั้งปีมีอาหารในครัวเรือนด้วยอะไรเงี้ยนะครับแต่การที่จะผลิตเป็นอย่างเงี้ยแบบภาคอุตสาหกรรมเนี่ย มันไม่ง่ายซะละ นะครับเมื่อก่อนทำไมเกษตรกรไม่ยอมทำอย่างนี้เพราะว่าจะเอารถเข้าไปเกี่ยวข้าวเอาเดี๋ยวติดต้นโน้นติดต้นนี้มันไม่ได้เป็นระเบียบเครื่องยนต์กลไกต่างๆที่จะเข้าไปเก็บเกี่ยวอะไรเงี้ยมันไม่ง่าย นะครับแต่ทีนี้เนี่ยผมคิดว่า ชีวิตไม่มีอะไรง่ายแล้วนะในอนาคตเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจต้องรอลำบากบางอย่าง <laughs> อาจต้องกลับพิจารณาใหม่ว่า แน่นอนเรารู้แล้วเชิงเดี่ยวไม่ดีมานั่งปลูกอย่างเดียวไถพรวนดินก็ไม่ดีนะครับในต่างประเทศเนี่ยการเอารถไปไถเนี่ยมีปัญหาอย่างมากเกิดการเขาเรียกกร่อนสึกกร่อนเขาเรียก erosion นะครับคือหน้าดินมันหายนะดินมันผุกร่อนไปนะแร่ธาตุคือมันไม่ดีแล้วเขาไม่อยากจะทำการไถแล้วนะครับ เราก็ต้องมาดูว่าเราจะทำมันยังไง นะครับเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีใหม่ๆมันน่าจะลงมาดูพวกนี้ฮะ แทนที่เราจะฝืนไปบอกว่าฉันจะปลูกพืชเชิงเดี่ยวฉันจะต้องเอารถไถอย่างเงี้ย วิศวกรต้องกลับมาดูใหม่แล้วถ้าแปลงหนึ่งมีพืช5อย่าง มันจะออกแบบเครื่องยนต์กลไกยังไงเพื่อวิ่งเข้าไปแล้วเก็บได้ทุกอย่าง นะไม่ใช่ว่า จะทำแบบเดิมมารถไถลากเงี้ยใช่ไหมครับ อะไรอย่างเงี้ยที่ผมบอกว่าต้องเอาศาสตร์ใหม่มาแก้ปัญหา ก็ต้องเข้าใจก่อนว่าเกษตรอินทรีย์นั้นเนี่ยทำขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อ มองเรื่องระบบนิเวศเรื่องความยั่งยืนเป็นหลัก นะครับเป็นหลัก จริงๆแล้วเนี่ยคือไม่ต้องการจะใช้สารที่ต้องมีการสังเคราะห์ขึ้นมาใหม่ใช้สารใหม่ๆที่ไม่เคยมีในธรรมชาตินะครับ ก่อนอื่นต้องบอกทุกคนก่อนว่าสารเคมีเนี่ย กับสารชีวภาพมันแทบไม่ต่างกันเลย เนื่องจากผมเนี่ยเป็นนักชีวเคมี เราเรียนเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตในเชิงที่ว่าประกอบด้วยสารเคมีอะไรบ้างกลับมาในส่วนของไอสารอินทรีย์เนี่ยนะครับหรือว่าการปลูกพืชแบบอินทรีย์นะครับ เทียบกับเคมีเป็นยังไงพอพูดถึงตรงนี้ผมจะบอกเลยว่าเคมีกับอินทรีย์ไม่แตกต่างกันอย่างน้อยในสายตาของนักชีวเคมีนะครับแต่เราจะมองว่าสารเคมีนี้มันมีอยู่ในธรรมชาติหรือเปล่า หรือเป็นสารใหม่ที่สังเคราะห์แล้วเอามาเติมเข้าไป ถ้าเปรียบเทียบกับ อาหารที่เราทานเมื่อสักครู่ก็เหมือนกับว่า สารที่ทุกคนคิดว่าเป็นสารธรรมชาติคือเรากินกันอยู่แล้วใช้กันทุกวันนะครับแต่ถ้านักวิทยาศาสตร์เกิดคิดสารใหม่ขึ้นมานะมีสมบัติดีอย่างเงี้ยจะเอามาทดลองใส่ในอาหารที่คนทานอันนี้แหละมันจะเริ่มเป็นสารที่ ไม่ได้อยู่ในธรรมชาติละแต่เดิม หรือไม่ได้มีการใช้งานแบบนี้แต่เดิม มันอาจจะอยู่ในระบบที่ระบบอื่นนะครับแต่ไม่ได้เข้ามาอยู่ในระบบที่เราต้องการจะเสนอเข้าไปใหม่ อันนี้เนี่ยมันก็ต้องดูเรื่องความปลอดภัยนะครับนะอย่างเช่น ยกตัวอย่างง่ายๆเลยยา กำจัดแมลงบางตัว DDT อย่างเงี้ยนะครับเลิกใช้กันไปแล้วนะครับเราก็นึกว่ามันฆ่าแมลงได้ดีนะไม่เป็นพิษ แต่พอใช้ไป10 20 30 ปีอ้าวลูกนกเริ่มตายนะ เริ่มมีผลกับคนเริ่มมีอะไรเงี้ยคือมันเป็นผลระยะยาว นะครับเพราะฉะนั้นมันก็คือเป็นความเสี่ยงแหละ การที่เอาสารอะไรใหม่ๆมาซึ่งเราไม่รู้จักมันหรือรู้จักมันน้อยหรือการที่รู้จักมันได้มากๆต้องใช้เวลานานๆเนี่ยคนมนุษย์ก็เริ่มจะไม่อยากใช้ละเพราะว่า กลัวเรื่องความเสี่ยงนะครับซึ่งมันอาจจะมีนะครับ เราก็เลยหันมาบอกงั้นใช้วิถีธรรมชาติเดิมๆดีกว่า นะครับส่วนหนึ่งก็ดีกับธรรมชาติด้วย นะครับอีกส่วนหนึ่งก็ของออกมาน่าจะปลอดภัยด้วยผมใช้คำว่าน่าจะปลอดภัยจริงๆก็กลับมาที่เกษตรอินทรีย์ต้องการทำให้มันเข้ากับธรรมชาติได้ดีไม่ส่งผลกระทบต่อธรรมชาติน้อยก็จะมีการเอาปุ๋ยจากธรรมชาติมาใช้เอาใช้ซากพืชซากสัตว์ปรับปรุงดินนะครับ ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงไม่ใช้สารเคมีที่เกิดจากการสังเคราะห์ในเกษตรยุคใหม่มาใช้บนอาหารบนพืชผักของเรานะครับนะแล้วก็กลับไปวิถีธรรมชาติเพราะฉะนั้นเนี่ย จริงๆเกษตรอินทรีย์ไปเน้นที่กระบวนการผลิตนะ เขาไปดูกระบวนการว่าเป็นไปตามกระบวนการอย่างนี้ไหมซึ่งเลียนแบบธรรมชาติไหม นะครับแต่จะไม่ได้บอกว่ามันปลอดภัยหรือเปล่านะเขาไม่ได้ไปการันตีว่าหรือรับประกันว่าไอ้ของที่ออกมามันจะปลอดภัยหรือเปล่า นะครับหรือมันจะดีจริงหรือเปล่า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าไปดูด้านเคมีบ้างนะครับเคมีจริงๆก็ไม่ได้มีผลเสียซะทั้งหมดนะครับแน่นอนยาฆ่าแมลงยาฆ่าวัชพืชอะไรใหม่ๆที่สังเคราะห์ขึ้นมาเนี่ยมันของใหม่อะนะเราไม่รู้หรอกมันอันตรายไม่อันตรายนะครับแต่บางอย่างเช่นเราใส่ปุ๋ยยูเรียเราใส่ปุ๋ยแคลเซียมที่มีสารแคลเซียมอยู่นะแคลเซียม อาจจะเป็นแคลเซียมคลอไรด์แคลเซียมไนเตรตอาจจะมีการ ใส่ฟอสเฟตใส่โพแทสเซียมพวกนี้เป็นสารที่มีอยู่ในธรรมชาติอยู่แล้ว นะครับนะมีอยู่ในหินบางอย่างฝนตกมันก็ละลายออกมานะครับเพราะนั้นพวกเกษตรอินทรีย์ก็จะมีการเอาร็อกฟอสเฟตเอาอะไรอย่างเงี้ยเป็นหินเป็นแร่ธาตุที่มีฟอสเฟตสูงมาใส่ในดินเพื่อเพิ่มฟอสเฟตนะครับเอาโพแทชซึ่งมีโพแทสเซียมสูงมาใส่ในดินนะครับทีนี้เนี่ยถ้าเป็นปุ๋ยเคมีเขาก็จะเอาพวกนี้ทำจนเป็นสารบริสุทธิ์นะครับ นะเป็นสารจริงๆพวกแม่ปุ๋ยที่เราไปซื้อเนี่ยนะครับเป็นสารเคมีเลย จริงๆจะเป็นสารเคมีก็มันเป็นสารบริสุทธิ์ก็แล้วกันเหมือนน้ำตาลทรายถ้าเราเปรียบเทียบก็เหมือนน้ำตาลทรายที่เราทานเนี่ยตกผลึกมาเรียบร้อยเป็นสารตัวเดียวบริสุทธิ์เลยนะครับน้ำตาลทรายนี่เป็นสารเคมีตัวหนึ่งซูโครสบริสุทธิ์เลยนะครับไม่ต่างอะไรจากปุ๋ยเคมีนะครับแต่เรากินทุกวันแล้วก็สมบัติมันจะต่างกันนิดนึงในการใช้งานเช่นถ้าคุณจะใช้ สารประกอบไนโตรเจนในธรรมชาติเช่นยูเรียนะครับยูเรียไนเตรตไนไตรต์ต่างๆนานาแอมโมเนียมที่อยู่ในดินเนี่ยมันก็มาจากการย่อยสลายซากพืชซากสัตว์นะครับก็เอาพวกนี้ไปใส่เราอาจจะเอามูลสัตว์ไปใส่เราอาจจะเอา พวกพืชนะซากพืชซากสัตว์ที่มันก็มีอย่างนี้สิ่งเหล่านี้ติดอยู่เนี่ยไปใส่ในดินไปปรับปรุงโครงสร้างดินได้ไปปลดปล่อยธาตุอาหารออกมาได้ไปเลี้ยงจุลชีพที่เป็นประโยชน์ภายในดินได้ 2-3 ประการหลังเนี่ยในเชิงการปรับปรุงโครงสร้างดินนะครับในการทำให้เกิดจุลชีพอื่นๆนะครับซึ่งช่วยปรับปรุงคุณภาพดินให้โตในดินได้เนี่ยอันนี้ปุ๋ยเคมีสู้ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะปุ๋ยเคมีเป็นการเอาสารบริสุทธิ์ใส่ให้มันเลย นะอย่างเรากินน้ำตาลทรายอย่างเงี้ยคนเป็นเบาหวานก็น่ากลัวอยู่แล้วเนาะกินไปปั๊บน้ำตาลขึ้น นะมีผลเสียต่อสุขภาพ แต่ถ้าเราหันไปกิน คาร์โบไฮเดรตแบบอื่นคือคนเราต้องกินคาร์โบไฮเดรตบ้างนะไม่กินไม่ได้นะครับสมองเราใช้น้ำตาลนะครับก็ต้องหันไปกินข้าวซ้อมมือ ไปกินอาหารที่เป็นเม็ดธัญพืชนะครับนะไปกินคาร์โบไฮเดรตรูปแบบอื่น อันนี้ไม่ต่างอะไรจากปุ๋ยเลย นะคุณอยากให้สุขภาพคุณดีคุณก็อยากกินน้ำตาลทรายหวานๆสิคุณก็ไปกินขนมปัง whole grain ไปกินข้าวซ้อมมือไปกินอะไรเงี้ยนะก็เหมือนกับปุ๋ยถ้าคุณอยากให้ดินคุณดี คุณก็หันไปใช้ปุ๋ยอินทรีย์ก็เหมือนมีกากมีใยเหมือนลักษณะคล้ายๆกันนะแต่ไม่เหมือนกันทีเดียวนะครับความแตกต่างมันอยู่ตรงรูปแบบการใช้และผลจากการใช้นี่แหละ ทีนี้ ถ้าจะให้ดีที่สุดทำยังไง ชีวิตเราเนาะเกิดมาให้จะให้กินแต่ข้าวไม่มีอะไรหวานๆเข้าปากเลยมันก็ไม่ลำบากมันก็ไม่มีความสุขเนาะพูดไปถูกไหมครับชีวิตก็ขาดคุณภาพใช่ไหมไม่ใช่แค่คุณภาพมันไม่ใช่เราอยู่รอดไม่ตายใช่ไหมฮะมันก็ต้องมีความสุขด้วยใช้ชีวิตทุกวันอย่าง happy ถูกไหมฮะ อันนี้ก็เหมือนกันถ้าคุณอยู่ในดินอย่างเงี้ยดินเนี่ยคุณจะนั่งใส่แต่ปุ๋ยชีวภาพรอไป2อาทิตย์3อาทิตย์3เดือน6เดือนค่อยๆปลดปล่อยแร่ธาตุออกมาต้นไม้มันก็จะโตแบบธรรมชาติครับ โตไปเรื่อยๆโตไปช้าๆของเขา นะครับ จะปลูกเยอะๆมันก็แย่งกันเพราะปุ๋ยมันปลดปล่อยมาช้าๆใช่ไหมครับมันก็ใช้ไม่ทันน่ะหาไม่ทันใช้นะครับสลายมาไม่ทันใช้ต้นไม้ก็จะอาจจะไม่โตได้ดีเท่าที่ควรนะครับ เพราะนั้นถ้าคุณอยากจะทำให้มัน ตอบรับกับปัจจุบันคนเราเยอะจะมานั่งโตช้าๆมันไม่พอมันไม่ทัน นั่นก็คือแต่ถ้าคุณจะใช้เคมีโครงสร้างดินก็เสียจากการที่ว่าปลูกได้ดีอีกหน่อยก็จะไม่ได้แล้วทีเนี้ย นะครับทีนี้ดินจะเสียสภาพเพราะเรียกว่าดินตายพอดินมันตายเพราะโครงสร้างดินเสียรดน้ำปุ๊บไหลผ่านไม่ซึมลงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอากาศเข้าไปไม่ได้จุลชีพไม่โตเนี่ย อันนี้ไม่ได้แล้วอะเพราะฉะนั้นตอนนี้ทำยังไงให้มันเหมาะที่สุด ก็คือการใช้ผสมผสานกัน นะครับ ก็คือใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับแล้วก็เติมด้วยเคมี เพื่อที่จะเร่งทำให้มี สารอาหารพืชเนี่ยเยอะขึ้นถ้าจะรอเฉพาะให้ปุ๋ยอินทรีย์มันสลายมันไม่ทันการ นะฮะแต่ถ้าปุ๋ยเคมีอย่างเดียวที่ผมบอกสักครู่โครงสร้างดินก็จะเสียนั้นก็ใช้ควบคู่กันอย่างเหมาะสมเพราะถึงบอกเนี่ย ความรู้เก่าความรู้ใหม่มันต้องมาเชื่อมกันแล้ว จะไปใช้เกษตรสมัยใหม่อย่างเดียวไม่ได้แล้วต่างประเทศเริ่มเปลี่ยนนะครับต่างประเทศเปลี่ยนแล้วเริ่มไถพรวนลดลงเริ่มเติมอินทรีย์วัตถุเข้าไปในดินเริ่มทำอะไรสารพัดแล้ว นะฮะในขณะที่เมืองไทยเราแต่เดิมเป็นอย่างนั้นแล้วเราไปตามเขา แล้วตอนนี้ก็เริ่มมีผลเสียตามเข้ามาแล้วนะฮะเราก็ต้องหันกลับมาหนึ่ง step เหมือนกัน นะฮะแล้วเมืองไทยผมบอกให้ว่าโชคดีที่สุดนะฮะ คนไทยมักจะมองโอ้ยต่างประเทศดีกว่าเราผมไม่จริง นะฮะโลกยุคหน้าขาดพลังงานเนี่ยนะครับทุกคนพูดเรื่องโซลาร์เซลล์ทุกคนพูดเรื่องแรงลมแรงลมเราอาจจะแพ้ประเทศอื่นนะแต่โซลาร์เซลล์เนี่ย ไม่แพ้ใคร นะครับเรามีแดด365วัน เพาะปลูกได้365วันผลิตอาหารได้365วัน ต่อปี ถ้าคุณอยู่ในอเมริกาซีกโลกเหนือนะครับ3เดือน2เดือน3เดือน4เดือน6เดือนแล้วแต่คุณขึ้นไปสูงขนาดไหนไม่มีแสงแดดปลูกต้นไม้ไม่ได้นะครับ ซีกโลกใต้เหมือนกัน Southern Hemisphere เหมือนกัน2เดือน3เดือน4เดือน6เดือนต่อปีปลูกต้นไม้ไม่ได้แล้วถามว่าแล้วคุณจะกินอะไรปลูกอาหารไม่ได้ นะครับเขาว่าพึ่งพาเรา ที่ต้องส่งอาหารไปให้เขาช่วงที่เป็นฤดูหนาวใช่ไหมฮะแต่เราก็ พึ่งพาเขาในแง่ของอื่นๆนะประเทศที่เขาคนเขาลำบากเขาจะกระตือรือร้น เมืองไทยโชคดีแล้วนะครับเพียงแต่ว่า ต้องอาศัยวิกฤตเนี่ยที่มันบีบให้เราต้องคิดเนี่ย มาคิดแล้วก็วางแผนจากคนที่ไม่ต้องคิดอะ ต้องคิดเพราะนั้นกลับไปในส่วนของปุ๋ยก็คือว่าผสมผสานครับ นะฮะเอาวิถีเก่าบวกวิถีใหม่และ หน่วยงานต่างๆก็มาดูว่าทำยังไง นะที่จะให้ผลผลิตดีที่สุดแต่สุดท้ายต้องฝากเกษตรกรเกษตรกรเก่งสุดครับ นะปรับปรุงดินเอาปุ๋ยอินทรีย์ใส่ ลองใส่ปุ๋ยเคมีซิแต่เดิมใส่เท่านี้ใช่ไหมใส่ให้น้อยลงซิ เรายังได้ผลผลิตเท่าเดิมไหมนะครับปราชญ์ชุมชนผู้นำชุมชนหมู่บ้านที่เป็นนักคิดนักวิจัยนักทดลอง ที่อยู่ใน สภาพเกษตรกรนะครับอยู่ในรูปเรามองเขาเป็นเกษตรกรแต่เขาไม่ใช่จริงๆแล้วเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับเป็นนักวิทยาศาสตร์บางคนเป็นเภสัชกรแต่ไม่ได้ลงลึกเป็นหมอยาเป็นในพื้นถิ่นเนี่ย ต้องเชื่อมโยงครับเขารู้เก่งกว่าเราแต่เราก็ต้องเชื่อมโยงเอาความรู้ไปเขาด้วยคุยกัน แล้วก็ช่วยกันทำคนไทยเนี่ยโชคดีที่มี ที่อยู่ในที่ที่เหมาะสม นะครับมันถึงทำให้เราพัฒนาได้เยอะครับ
ไม่มีสารเคมีใดไม่เป็นอันตราย ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการ และการรู้จักใช้สารเคมีอย่างถูกวิธี ให้มีความปลอดภัย มีความรับผิดชอบต่อสังคม ที่สำคัญนะคะเกษตรกรต้องมีการปรับตัว ปรับเปลี่ยนวิธีคิด วิธีการทำเพื่อยกระดับการผลิตสินค้าเกษตรให้มีคุณภาพได้มาตรฐานตรงตามความต้องการของตลาด สร้างมูลค่าเพิ่มในกลุ่มพืชเศรษฐกิจใหม่ การเปิดใจและพร้อมปรับเปลี่ยนจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือความสำเร็จอันเนื่องมาจากหนึ่งในพระราชดำริเพื่อพัฒนาคนมูลนิธิอนันทมหิดล วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะลาไปก่อนพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ